ณวันนี้เราเป็น President ไม่รู้กี่รหัส แต่เราก็ยังทำเหมือนเดิม
อืม
ไม่หยุดนะครับ เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอกัน
ให้ได้มากที่สุด ผมเองเนี่ย ผมจะพูดที่ไหนก็แล้วแต่ ผมมีเป้าหมายในชีวิตของผมว่า สักวันหนึ่ง ผมมีหลานอยู่เจ็ดคนนะครับ โตเท่ากันหมดเลย
<laughs> ไล่กันเลย
เป้าหมายของผมก็คือ ก่อนที่ดินจะกลบหน้าผม ต้องโอโต้เจ็ดรหัสให้ได้ เพื่อจะแบ่งปันให้ลูกเจ็ดคน หลานเจ็ดคนนี้ให้ครบ ไม่ต้องแย่งกัน อันนี้คือเป้าหมายในชีวิตของผม ถึงแม้เราจะอายุ อา อายุมากนะฮะ ตอนนี้ก็หกสิบเจ็ดแล้ว แต่ท่านเชื่อไหม ผมเองผมขับรถมากกว่าคนอายุ อ่า สามสิบ สี่สิบ นะครับ ทำงานตลอดไม่มีพัก
ดูโฉนดแกดูโฉนดแกดูโฉนดบ้านแก ส่วนหนึ่ง
เราสู้ตลอด เรารู้ว่าช่องทางนี้แหละคือช่องทางที่จะทำให้เรารวยได้ เราเกิดจากจากครอบครัวที่ยากจน
มีรถเบนซ์ไว้โชว์โกโก้
ท่านเชื่อไหม ผมเป็นใคร อดีตผมก็คือชาวเขาคนหนึ่ง เป็นม้งคนหนึ่ง ถ้าท่านเป็นทหารท่านจะกลัวม้งที่สุด จริงไหมครับ
จริง
เพราะม้งอยู่บนดอย มีความเชี่ยวชาญในการรบ ยิงปืนแม่นนะครับ ทหารจะกลัว แต่ม้งคนนี้